ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ วันนี้เห็นต้นไม้แปลกอีกต้นหนึ่งนะครับ ลักษณะเป็นต้นงิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาเขียนชื่อมันว่าอะไรมีหรือเปล่านะครับ ลักษณะก็คือต้นงิ้ว มีใบสี ขาว คาดเขียวนะครับใบสีขาวคาดเขียว ลักษณะใบนะครับ ใบสีขาวคาดเขียวแล้วก็มีลักษณะลำต้นก็จะมี ปุ่มน้ำแหลมคมนะครับ ปุ่มน้ำแหลมคมมาก ก็ เป็นพืชแปลกนะครับ พืชสวยงามนะครับมองไกลๆมองไกลๆก็สวยนะครับเป็นไม้ด่าง เป็นไม้ด่างเดี๋ยวจะให้มองไกลๆ มุมกว้างๆนะครับ มองมุมกว้างๆ กว้างยังไม่พอ <laughs> กว้างยังไม่พอนะมองอย่างนี้สวยเนี่ยมองทางเห็นทั้งต้นอย่างนี้นะครับ ไม้ด่างนะฮะ งิ้วด่าง ตามท้องตลาดทั่วไปไม่เห็นมีนะ น่าจะเป็น ไม้แปลกหายากชนิดหนึ่ง ของแปลก โอเคครับดูของแปลก